สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูสมเด็จนางพระยาพิมพ์สังฆาฏินะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระเครื่องของประเทศไทยเลยนะครับนะผ่านการใช้มาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้สภาพอาจจะสึกไปนิดหนึ่งแต่เรายังเห็นพิมพ์โครงนะครับนะตรงหัวไหล่ซ้ายมือท่านจะโค้งมนลงมาซึ่งแตกต่างจากหัวเล่นขาวจะวิ่งหักแล้วก็ลงมาอย่างนี้เห็นไหมครับโค้งมนสวยงามมากซึ่งแตกต่างจากไหล่ขวาก็จะวิ่งมาแล้วก็หักลงพิมพ์สังฆาฏินะครับสาเหตุที่เรียกพิมพ์สังฆาฏิถ้าองค์ที่จะชัดนะครับจะมีเส้นพาดตรงบริเวณอกเป็นรอยโค้ง slope สวยๆไปถึงไหล่ขวามือเราจากปลายมือนะครับนะตรงนี้วิ่ง slope ขึ้นไปเขาเลยเรียกพิมพ์สังฆาฏิเป็นชฎาเห็นไหมชฎาโค้งเราจะเห็นลางๆนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเกศนะครับเกศเขาเรียกเกศบัวตูมนะครับนะนะครับเป็นลักษณะเป็นตูมแหลมๆขึ้นขึ้นไปข้างบนลักษณะใบหูครับใบหูซ้ายนะครับอาจจะเอียงเฉียงเล็กน้อยแต่ใบหูขวาจะเอียงเฉียงแบบเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับด้านซ้ายมือเราหูเขาจะตรงๆนิดๆแต่ขวามือจะเอียงเฉียงไปเลยจุดสังเกตต่อมาครับลักษณะวงแขนนะครับนะโค้งงอเหมือนกระทะ นะครับแต่จะโค้งอยู่ลักษณะตรงช่วงกลางตรงนี้เราสังเกตดูนะครับองค์ที่ผ่านการใช้และเป็นพระที่ดูง่ายนะครับนะเม็ดทรายนะครับหรือเนื้อแร่นะครับนะพวกแร่ดอกมะขามนะครับนะออกสีแดงๆนะครับนะแร่ดอกมะขามออกสีแดงแร่เม็ดทรายนะครับนะออกสีขาวใสๆนะครับนะพวกนี้ครับด้านหลังนะครับก็เป็นสภาพที่ถูผ่านการใช้มีร่องรอยของเม็ดนะครับเม็ดทรายที่หลุดออกไปนะครับก็จะปรากฏเห็นเป็นเม็ดใสๆเม็ดแดงๆนะครับเป็นเม็ดแร่ด้านข้างนะครับส่วนใหญ่องค์ที่ไม่ได้ผ่านการใช้ก็จะเห็นเป็นลักษณะรอยปาดเห็นไหมเกิดจากเม็ดแร่นะครับที่มันติดตรงนี้ปาดลงนะครับใบมีดก็ไปโดนหินหินก็คลู่ตามร่องนี้ออกไปเนื้อในจะแห้งๆเพราะว่าไม่ได้โดนการใช้นะครับนะสภาพนี้ก็หลักแสนนะครับถ้าสวยๆก็หลักหลายๆแสนแต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็องค์นึงว่ากันหลักล้านเลยก็มีนะครับนะใครมีก็ส่งมาขายได้นะครับนะ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ